โพซิ้ว
ไทยแลนด์เนี่ย
โชคดีลูก ขอบคุณค่ะ
ขึ้นมากล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนสักเล็กน้อยเรียนเชิญน้องแอนโทเนียครับ
ของผู้หญิงที่กล้าหาญที่แข็งแรง แล้วก็คนไทย จำได้ไหม โอเค พร้อมนะคะ เอาไม่พร้อม
พร้อมไหมครับ
โอเคค่ะ Hola Universo, hola Tailandia, soy Antonia Porsild, con mucho orgullo representando Thailandia. หนูคือนางสาวจักรวาลหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ หนูคือว่าจักรวาล
เอาละครับตอนนี้นะครับสายตาทุกท่านนั้นเรียกว่าจับจ้อง
คิวยังไม่เต็มนะ สองร้อย คิว เชิญนะครับ
น้องเปิดที่ยัง โทรถามแม่เลยนะ
นะครับอนาคตอาจจะมีโปรเจแอนที่เดอะมอลล์โคราชก็ได้นะครับ บ่อยๆนะครับ อร่อยมากนะครับ คุณสุภลักษณ์การันตีความอร่อยครับ มีโคราชถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันนะครับ อ่ามา ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ยืนรอนะครับ เข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบทานอร่อยทานให้อร่อยทุกๆท่านนะครับ แล้วยังไง ซิกซิกซิกแฟนคลับนั่ง
นอกจากสวยแล้วก็เก่งฉลาด ด้านข้างนะคะด้านหน้าจะมีเฉพาะผู้ที่จะเปิดงานนะคะคือช่วงนี้จะ ซึ่งใน หานะคะของการถือผ้าเราก็โบราณเป็นเรื่องของความเชื่อในสิ่งที่ดีที่ทุกคนเลือกเองและกับผ้าสีที่ผม
ค่ะก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจและขอชื่นชมนะคะคุณแอนโทเนีย นะคะที่มีเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะให้กับผู้หญิงให้กับทุกคนทุกเพศ
ของคุณสุรัชชาพิมายนะคะซึ่งปัจจุบันก็มีการพัฒนาลวดลาย ค่ะแล้วก็มีช่อดอกไม้ด้วยนะขวัญใจของคนโคราช
ครับ ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ชนะเลิศระดับประเทศเช่นเดียวกันนะครับทั้งทีมชายและทีมหญิงนะครับ
แอนปลื้มใจมากๆเลยค่ะที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้กับทุกคน มีใครที่มาวันแรกไหมคะครั้งสุดท้าย โอ้ขอบคุณมากค่ะ แอนพูดแบบนี้เสมอนะคะ ถ้าไม่มีทุกคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าแอนจะไม่มีแอนยืนอยู่ตรงนี้ได้ ทุกคนที่นี่ทำให้แอนเป็นคนที่แอนเป็นวันนี้ เป็นผู้หญิงที่แอนเป็น เป็นตัวอย่างให้ทุกคนกล้าที่จะเป็นผู้หญิงกล้าหาญมายืนอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะมาเป็นกระบอกเสียงของทุกคน คนโคราชค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ที่มาวันนี้ เป็นเป็น moment ที่แอน เป็น moment ที่แอนรอมานาน ตั้งแต่แอนอยู่ที่เอลซัลวาดอร์แล้ว แม้แต่แอนจะเดินทางไปแต่ละประเทศ มีแค่ที่เดียวที่แอนเรียกว่าบ้าน One place that I call home is and that is here.
แทบบาทยาโม ที่แล้วเติบโต เพราะความแม่ยา ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านเกิด เพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากมีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามนี้ บัดนี้คลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพิดเร็วไม่สิ้น ศพหน้าจุกดินเบื้องบาทย่าโม เป็นหลานย่า โม
แอนโทเนีย แอนโทเนีย
ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะและนี่คือ